ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถยนต์ สองพันยี่สิบหก Toyota JAC ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะดีเยี่ยมเทคโนโลยีครบครันฟีเจอร์ล้ำสมัยภายในกว้างขวาง ขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันปลอดภัยสูงสุดเหมาะสำหรับทุกการเดินทางอย่าลืมกดติดตาม Ahsan's Garage เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถยนต์ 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 สองพันยี่สิบหก Toyota JAC ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะดีเยี่ยมเทคโนโลยีครบครันฟีเจอร์ล้ำสมัยภายในกว้างขวาง ขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันปลอดภัยสูงสุดเหมาะสำหรับทุกการเดินทางอย่าลืมกดติดตาม Ahsan's Garage เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่อินวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถยนต์ สองพันยี่สิบหก Toyota JAC ที่มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยสมรรถนะดีเยี่ยมเทคโนโลยีครบครันฟีเจอร์ล้ำสมัยภายในกว้างขวาง ขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันปลอดภัยสูงสุดเหมาะสำหรับทุกการเดินทาง